ผมไว้ในเพจ นะคือนี้เลย ผมเคยทำงานหลายครั้งบางทีเราไปทำเขาเรียกว่าอะไร ปรับปรุงองค์กร ให้กับลูกค้า
ครับ ครับ
แล้วคือบางบริษัทยังไม่มี supply chain เป็นเรื่องเป็นราว เขาเรียกงาน supply chain ก็จะกระจัดกระจายไปอยู่ตามแผนกต่างๆนะครับเราก็พยายามจะรวบรวมทำ organization ให้แบบเป็นรูปเป็นร่างนะ คำถามหนึ่งที่เขาจะเจอถามบ่อยๆก็คือ competency ของ supply chain คนที่เราเรียก head ก็ได้ manager ก็ได้ หรือจริงๆเนี่ย
ครับ
director อยากได้เลย มีอะไรบ้าง จติว่าไง จริงๆ วันนี้ผมจะตอบคำถามข้อนี้เนี่ย เดี๋ยวท่านหาว่าเอาประสบการณ์ของผมคนเดียวมาตอบ น่าเชื่อถือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆก็น่าเชื่อถืออยู่นะ แต่ว่า ผมมีแหล่งอ้างอิงนะใช่อาจารย์เตนะ ผมมีแหล่งอ้างอิงอาจารย์เตผมเอามาจาก APICS APICS
ครับ ครับ
คือ APICS เนี่ย นะอาจารย์ติรู้จักเลย cert ได้เกือบได้ cert นะเกือบได้ cert จบไปหลายวิชา ใช่ไหมจบไปกี่ตัว เรียนไปกี่ตัว
ยังไม่ได้เรียนอย่างเป็นจริงจังเลยนะครับอาจารย์เอกใช้คำนี้ดีกว่า
เอ้าตอนที่เราภาษาเราจัดอาจารย์อ๋อ
ยัง ซึ่งผมเรียนอยู่
ตอนนั้นอาจารย์ตี
ออกไปก่อนครับออกไปก่อน
ตอนนั้นอาจารย์ตีไม่ยอมเป็นลูกไม่ยอมอยู่ทีมผมทีมผมนี่ส่งเรียนนะ
<laughs>
อันนี้กัดกันเล่นๆคือตอนนั้นอาจารย์ตีเขาดู demand planning เขาอยู่กับเซลล์นะวันนั้นนะใช่ป่ะ
ครับใช่
นะตอนนั้นอาจารย์ตีอยู่กับเซลล์ก็จริงก็ทำงานด้วยกันแต่เขาอยู่กับเซลล์ผมดู supply chain เนาะผมก็ของบส่งเด็ก
ครับ
supply chain เรียนตัวนี้ แล้วจริงๆมันก็สำคัญแหละมันก็สำคัญกับ demand planning แต่ตอนนี้เราคุยกันอยู่ว่าจะมันก็มีเขาก็มี
ใช่ใช่
cert หลายตัวที่ให้เรียนนะ อันนี้นอกรอบแล้วกันนะครับ เอาไว้ว่างๆจะมาคุยเรื่องการทำ certification professional certification เกี่ยวกับ supply chain แล้วกัน ซึ่งเมืองไทยเราก็มีแล้วเดี๋ยวนี้นะ อะไรนะ คุณวุฒิวิชาชีพถูกปะ ก็ท่านหาสามารถไป cert เอาได้จากเมืองไทย ก็ดีครับ ก็ไป cert ซะแต่แน่นอน ถ้าได้ cert นอก cert ต่างประเทศด้วย มันก็นะก็เหมือนจบนะเหมือนจบต่างประเทศใช่ไหม
สร้างความน่าเชื่อถือใช่
มันจึงก็น่าเชื่อถือ แต่ว่าเหมือนไทยก็น่าเชื่อถือแหละ แต่ว่าแน่นอนเมืองนอกก็น่าเชื่อก็ได้เราเรียกว่าได้รับการ acknowledge ด้วยกันนะ
ครับ
acknowledge ที่กว้างกว่าแล้วกัน และ APICS ก็เป็นคนหนึ่งที่กว้าง ดังนั้นวันนี้จะตอบคำถามนี้ จริงๆ หลายเอกสารชุดนี้ผมโชว์ให้ดู ปกติเราต้องเป็นสมาชิกเขาจ่ายปีละกี่ตังค์วะจันตี4-5 พันมั้งจำไม่ได้100กว่าเหรียญน่ะต่อปีอ่ะเพื่อจะดาวน์โหลดเอกสารนะไม่งั้นเราไปดาวน์โหลดไม่ได้ นะครับ
อืม
อันเนี้ยแล้วเดี๋ยวแต่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า competency ของ supply chain manager นี่มีอะไรบ้างจตีสนป่ะ สนป่ะ สนไหม
ก่อนไปเรา จะบอกว่าอะไรดีเรา <laughs> เผื่อบางท่านอาจจะไม่รู้ความหมาย competency นะครับอาจารย์เอก แทน
จตีไม่แพ้เลยถามเองเนี่ยถามเองตอบเองเลย <laughs> competency คืออะไร <laughs> ถามเองตอบเองเอ้า
โอ้ย คุณสมบัติคุณสมบัติมันแปลง่ายๆคุณสมบัติ
ภาษาไทยมันใช้คำว่าอะไรวะ
โอ้แต่ผม
คุณลักษณะคุณสมบัติ เดี๋ยวผม search ดูดิ
อย่าง
เดี๋ยวผม search ดู คุณอะไรวะคุณอะไรอะ
แต่
competency แปลว่าอะไรครับเพื่อนๆ competency ภาษาไทยแปลว่าอะไร
แต่ผม อยากให้แปลว่าทักษะ
แต่ว่าเราใช้ภาษาอังกฤษกันเนาะเนาะว่าไป
ใช่
ความสามารถเหรอแปลภาษาไทยแต่ภาษาทาง HR เขาใช้คำว่าอะไรกัน ถ้ามี HR อยู่ฝากถามหน่อยนะ ซึ่งสะท้อนถึงประสบการณ์ต้องเอาจาก HR เนาะนะไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน นะอะไรถ้ามี HR ถ้ามี HR ถ้าโอ๊ยมีคำถามมาวันนี้เดี๋ยวเราไปตอบคำถามคนที่ฝากมาเนาะแต่ว่าเราขอตอบเรื่องนี้ที่เราตั้งไว้ก่อนนะครับ ก็ถ้ามี HR ฟังอยู่ในห้องหรือคุณเรามีภาษาไทยแนะนำฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะส่วนใหญ่เราเรียก competency ก็จริงๆก็เป็นทั้งประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของคนนั้นแต่มันมีคำคุณและคุณลักษณะหรือคุณจะอะไรว่าทักอย่างอ่ะคุณอ่ะนะ
อืมอืม
เอาเหอะเอาเป็นว่าเราอินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์จริงๆคือไม่รู้คำไทยนะ ใช้คำอินเตอร์จะเตะไหมตัดไปละนี่เอกสารชุดนี้นี่แล้วหน้าเราหายไปไหนอ่ะอ๋อเดี๋ยวผมต้องเอานี่ออกกัน ปุ๊บนะ นี่เอกสารชุดนี้ APIC เขามีจริงๆ ไม่ใช่มีแค่ Supply Chain Manager Career Pack นะ APIC เขามีทั้ง Sourcing Career Pack Master Planning Career Pack จ้าตี Planning อ่ะ
ครับ
เออมีหมดมีหมด
อ่า
เดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวแชร์ให้ฟัง แต่ให้ไม่ได้ เขาบอกว่าเอกสารชุดนี้คุณดูได้เองศึกษาเองแต่ทำแจกไม่ได้ติด copyright แต่ขออนุญาต APIC แล้วกันเอามาเพื่อเป็นการศึกษานะ อย่ามา sue ผมนะ อันนี้ผมแชร์ให้นะ <laughs> นะ โอเคเนาะอ่ะ ในนี้อ่ะยกตัวอย่างนะ อุ้ยดีมากจันตีเอกสารชุดนี้นะ นี่นะจันตีนะ
อืม
ดูนะดูนะดูนะเขาพูดเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
นี่ Supply Chain Manager Career Path เป็นไง
ครับ
นะ Career Path นะ Job Description มีคนเคยถามผม จะเขียน Job Description ทำไงดี โอ้โห นี่เลยเขียนตามนี้เลย <laughs> มีอะไรบ้าง
อืม
Manager Overview Keyword
ค รับ
Building Supply Chain Job Description blah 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 Job Seeker ตำแหน่งงาน ดีเนาะ ถ้าเกิดคุณต้องเขียนนะ คุณเอานี้เป็น reference ได้ แนะนำไปสมัคร APIC นะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดมีเพียบ อ่ะ นี่ไง competency model หน้า 26 นะ
ครับ
กระโดดไปหน้า 26 เลย กระโดดไงอ่ะ อันนี้มัน หมุนเอาแล้วกัน นะ ก็มีเยอะมีเยอะเรื่องนี้อ่านเอานะ โอ้นี่ดีๆทั้งนั้นเนี่ย นะ job description ทำอะไรบ้างเซฟโอ้คืออย่างเยอะอะจันติ งานนะ
อืม
นะ อย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะ อย่างเยอะนี่เขาคือจริง ๆเขามาจากการ survey ของเมืองนอกอีกที แล้วเขาก็มารวบรวม ว่า จากการทำ survey ของเขานี่มีอะไรบ้าง นะ responsibility มีอะไรต้องทำอะไรบ้าง strategic planning reporting รับผิดชอบเรื่อง purchasing inventory คุณใครอยากเป็น purchasing manager หัวข้อที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คือคุณต้องรู้เรื่องนะ distribution logistics planning
อืม
global suppliers Risk การจัดการความเสี่ยงนะเรื่องเกี่ยวข้อมูลนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ supplier customer partner เราต้องรู้
อืม
นะ supply chain มันออกค่าออกหมดแล้วออกจากบริษัทตัวเอง sustainability เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ supply chain การพัฒนา supply chain ต้องพูดในยุคหน้า ซึ่งอันนี้เดี๋ยวไปผมจะตั้งใจจะพูดเรื่องนี้พุธนี้พุธหน้าพุธหน้าพุธที่ถึงเนี่ยอาจารย์ตีพุธที่ถึงนี้
ครับ
Qualification อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่โอ้เฮ้ยอาจารย์ตี prefer experience and skill ต้องเป็น S&OP leadership ด้วยอาจารย์ตี เป็นไง ดังนั้นถ้าคุณจะเป็น supply chain manager จริงๆ เขาเขียน manager แต่จริงๆ บ้านเราเป็นระดับ director แล้วนะอาจารย์ตี
ครับ
ผมมองนะ เขาบอกคุณต้องเป็น S&OP leadership นะ คุณต้องมีประสบการณ์ ดังนั้นถ้าผมพูดคำนี้ออกไปไม่รู้จัก S&OP นี่ แล้วอยากเป็น director นี่ คุณจะต้องกลับไปถอยหาความรู้ทันทีนะครับ ใช่ไหม supplier certification โอ้อันนี้อาจารย์ตีเชี่ยวชาญนะ อะไรนะ disaster response plan คุณต้องทำ emergency plan ด้วย ต้องรู้เรื่องนี้ใช่ไหม นะ เอาที่เจ๋งๆครับ เราจะไป competency นะ เราก็เลยจะโดดข้ามไป อะไรอีกดี อะไรดี อยู่ไหนอะทำไมวนๆอยู่ตรงนี้ หน้า26ใกล้ถึงแล้ว ถึงไหมครับ อ่ะ นี่ competency model อาจารย์ตี เฮ้ย ผมเคยเล่าอาจารย์ตีฟังเรื่องนี้ปะยังเนาะ ไม่เคยเล่าเนาะ
ยังครับยัง
นี่ไง เอานี่เลย ตรงนี้เลย ในเรื่องของ competency เขาก็แบ่งเป็น professional ทางอาชีพ ก็คือ supply chain ถูกป่ะ แล้วก็ foundational ก็คือทักษะทั่วไปที่คุณต้องมี อ่ะสองเรื่องเอาตรงหน้านี้พอ ถ้าคุณจะเป็น supply chain manager คุณจะต้องมี knowledge และก็ technical expertise ด้านนี้ ด้านนี้ อ่านเอาเลย
อืม
ถูทุกเรื่องอ่ะจันติ
ครับ
warehouse performance trade off โอ้ยผม performance trade off นี่เรื่องนี้คุยได้เป็นวันนะ cost service cost service balance ยังไง
อืม อืม
supply chain ที่เป็นระดับบริหารคุณจะต้องถ่วงดุลนะอาจารย์ตีนะใช่ปะ ถ่วงดุลระหว่างต้นทุนกับการให้บริการลูกค้า
ใช่
อันนี้คืออยู่ในหัวเราตลอด คุณจะต้อง
ครับ
trade off แปลว่า แลกเปลี่ยนภาษาไทยผมใช้คำว่าเสียอย่างได้แลกอะไรนะ ได้อย่างเสียอย่าง หรือแลกกันนะคุณบางทีเราอาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่คุณอาจจะต้องยอมบางอย่างเพื่อได้บางอย่าง
ครับ
นะ performance trade off นะ warehouse management transport supply chain synchronization การ risk location facility distribution warehouse logistics เอาเป็นว่ารู้ทุกเรื่อง <laughs> รู้ทุกเรื่อง ตั้งแต่ ต้นน้ำยันปลายน้ำนะ Lean Six Sigma อ่ะต้องมี นะเครื่องมือพวกนี้ ถ้าเป็นวันนี้อาจจะต้องพูด agile ด้วยอะไรประมาณนี้นะเรื่องใหม่ๆนะครับ Operation Management อาจารย์เต ก็
อืม
โหเยอะครับขี้เกียจอ่านแล้วอ่านเองแล้วกัน อาจารย์ตีชอบข้อไหน มาดูอันนี้คือเชิงอาชีพ supply chain ต้องรู้เรื่องนี้ ก็ถ้าโฆษณาให้
ครับ
Epic เขานะ ไป cert CSCP เขาเลย ครอบคลุมทุกเรื่องในนี้ cert CSCP อาจารย์ตีที่เราเคยคุยกันนะ ว่าเดี๋ยวอารมณ์ดีๆจะกลับไป cert ตัวนี้สักเพิ่มสักตัวไว้นะ
มันกว้าง
นะ
ใช่
ฮะเดี๋ยวนะ อ่ะแล้วที่ไม่เกี่ยวกับ job เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการล่ะ leadership problem solving decision teamwork อันนี้แน่นอน collaboration สำคัญมาก ดังนั้นเมื่อวานมีโอกาสได้ไป เล่าเรื่อง Power BI ให้กับนักศึกษา MBA ราม ผมพูดว่าคำหนึ่งไหมว่า ในระดับบริหารเช่น supply chain management ตัวผมเองเชื่อว่าเราต้องเป็น T model อะ T model ตัว T Thailand อะ T แปลว่า
ครับ
กว้างและลึกอาจารย์ตี เราต้องลึกในเรื่องของเรา เช่นเราเป็น supply chain เราต้องลึกใน supply chain แต่เรารู้เรื่อง supply chain เรื่องเดียวไม่ได้ เราต้องกว้างด้วย กว้างคือคุณต้องรู้เรื่องการเงิน คุณต้องรู้เรื่องการขาย การตลาด การผลิตก็ไม่ได้อยู่ในนี้การผลิตอาจจะแยกไปหรือรวม รู้เรื่องอื่นๆ QA Quality Management คุณต้องรู้
ครับ
R&D อะไรเงี้ยอาจารย์ตีนะ รวมเข้าไปด้วยเพื่ออะไรเพื่อจะ collaboration เพื่อจะ collaboration รู้เรื่อง supplier รู้เรื่อง customer เอาตัวไหนดี ความรู้เรื่องคณิตศาสตร์ความรู้เรื่องการศึกษา เขาไม่ได้บอกเขามีบอกว่าต้องจบอะไรแหละ แต่ว่าจบอะไรไม่สำคัญเท่ากับรู้อะไร รู้อะไรครับ Math Stat Analytical Thinking จันติ เนี่ย ใช่ไหมตัวนี้มันชัดไหมเนี่ยน่าชัดอยู่เนาะ พับพับเรื่องพวกนี้ปกติ นี่ supply chain ต้องมี integrity อันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นมาตรฐานของทุกตำแหน่งในบริษัทเนาะแต่อันนี้ก็สำคัญ continuous learning อันนี้สำคัญ effective communication interpersonal awareness of the needs of other โอ้โห อันนี้ดีนะ awareness of the needs of other คุณต้องตระหนักถึงความต้องการของคนอื่น ไม่ใช่ของลูกค้า ไม่ใช่กับ supplier แต่ของคนอื่น supply chain เราต้อง collaborate กับคนเยอะ นะ ดังนั้นเนี่ยในการที่เราจะ
ใช่
collaborate กับคนเยอะๆเนี่ยอาจารย์ติว่าไหม เราจะต้องอะไร ผมชอบเทียบกับเล่าปี่อะถ้าเป็น S&OP นะ S&OP leader นี่คือเล่าปี่ ต้องพนมมือ10ทิศ <laughs> มึงทะเลาะกับใครไม่ได้นะ มึงควรจะต้องเอาจริงไหมอาจารย์ตีคือทะเลาะไปว่าอย่าเป็นศัตรู แต่ว่าอาจารย์ตีใช้คำว่า challenge เรา challenge ได้แต่ S&OP เนี่ย เรา เราจะต้องสร้างมิตรแต่ให้บริษัทได้เป้าหมาย ให้ได้เป้าหมายของเป้าหมาย goal ของบริษัทจันติ มองอย่างนี้
ครับ
ในส่วนตัว
ครับ
จันติจะ add อะไรไหมจบแล้วประมาณนี้ข้อแรก จบแล้ว
ผมว่าหลักใหญ่อะครับ